จัดของมาโต๊ะ ต้องแบกหนังสือออกก่อน
ตรงนี้ดีไหม
ส่วนมันเยอะ
ไม่วางเก็บเก็บแม่จะมา ทำตรงนี้ดีไหมเนี่ย
นี่ เสร็จแล้ว เอือ ต่อไปเซตสอง
อ่า รู้เลยเดี๋ยวจะเก็บตรงไหน
เซตสองเซตสอง
เก็บตรงไหน
ขอแป๊บหนึ่งเซตสองมันต้อง
เก็บไม่ได้
หนักมาก แน่ๆ โอเคโอ้หนักจริงๆด้วย โอเคนะระวังนะ มันอาจจะมีความซุ่มซ่ามเกิด อ่ะ แม่ก็
เอามาหนูวางตรงนี้นะ โอ้ยเจ็บ แม่ ถ้าจะใช้หนังสือก็
เรื่องความเป็นคนบ้าเป็นได้ทุกอย่างแต่เรื่องการ์ตูนนี่
วางออก นี่นะ
สนุกทุกอย่างการ์ตูนอะ โอเคขั้นแรกออกไปว่าต่อไปขั้นสาม
พี่แก้วเขาจัดเรียบร้อยไหม
แป๊บ โอเคว้าย เย้ ย้ายหนังสือหมดแล้วจบ